สวัสดีครับ มาพ้อกันครับ ช่วงหลังโนอึลครับ ผ่านไปเนาะกับเกษตรฤทธิ์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็สิมาต่อกันเรื่อง <coughs> อ้อยครับ มาเบิ่งอ้อย แปลงผมเนาะแปลงเฮ็ดแบบบ่คือบ้านเขาครับเฮ็ดแบบต่างพวกแหน่จักหน่อย เพื่อทดลองนะครับ การให้ผลผลิตให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น มันสิได้ตามคาดตามหวังบ่ครับ เพราะว่า <coughs> อยากทดลองครับ อยากเฮ็ดให้เบิ่งนะสำหรับการเฮ็ดอ้อยก็ดีก็มีหลายข้อปฏิบัติครับ ในการเฮ็ดอ้อยนี่ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะสำหรับสูตรผมเองก็สิเน้นปลูกห่างครับ และก็เน้นสร้างใบทดลองเนาะครับ ว่ามันสิได้ผลผลิตต่อไร่สิได้จักตันนะครับ เท่าที่สังเกตเบิ่งนี่ครับ ความยาวความใหญ่ของลำอ้อยนี่ก็น่าสิเข้าตาเลยครับ ใหญ่ครับยาว ซึ่งขนาดนี้ก็ <coughs> สามเมตรกว่าแล้วครับ ความสูงสามเมตร ก่อนสิฮอดฤดูการตัดก็น่าสิสี่เมตรกว่าหรือห้าเมตรไปเลยนะครับ ความสูง และลำอ้อยก็ใหญ่ครับ สังเกตเบิ่งเริ่มใหญ่ เบิ่งอาจสิห่างนะครับ ในในคลิปเนาะอาจสิห่างก็ห่างอีหลีล่ะครับ ระยะร่องก็ตกเมตรเกือบเมตรห้าสิบอะครับ เพื่อเฮาการดูแลเฮามันสิง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ลำต้นมันสิใหญ่ และการเจริญเติบโตมันสิดีครับ ดีกว่าปลูกที่หลายครับ ลดต้นทุนลดพันธุ์นะครับ พันธุ์ก็ได้ใส่หน่อยลงครึ่งต่อครึ่งนะครับ จากปกติ <laughs> ชาวไร่เพิ่นปลูกก็ตกอยู่ <coughs> เจ็ดสิบแปดสิบครับมัดต่อไร่เนาะของผมปลูกก็ตกอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบต้นๆครับ ซึ่งมันก็เลดลดผลลดต้นทุนเฮาได้หลายครับ ในการเฮ็ดอ้อยเนาะตามที่เห็นครับลำอ้อยใหญ่ครับ ใหญ่ยาว ซึ่งเปรียบเทียบกับแปลงอื่นแล้วก็ต่างกันหลายครับ โดยเฉพาะสภาพอากาศปีนี้ของเรามันแล้งเนาะแล้งแล้งจัดเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ดีเนี่ยครับปลายปลายเนาะปลายฤดูกาลมันก็สิมีฝนมาแน่ช่วงนี้ฝนเริ่ม ฝนตกรินนะครับบ้านเราเอิ้นฝนตกริน พายุเข้าหั่นล่ะครับ มันก็มีผลดีช่วงนี้มันกำลังเร่งการเจริญเติบโตครับ ฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยว อ้อยก็เริ่มเบ่งต้นนะครับ ต้นเบ่งขึ้น ยาวขึ้นครับ เริ่มเริ่ม เพราะว่ามันจะเริ่มสะสมน้ำตาลแล้วครับ มันก็เลยเริ่มเบ่ง ลำ ลำต้นเริ่มใหญ่ แล้วก็สัดครับ สัดยาว ก่อนมันสิแล้งนะครับ ก่อนมันสิฮอด <coughs> หน้าแล้ง ทุกชนิดครับ พืชทุกชนิดก็คือกันครับ เพราะว่ามันฮอดอายุมันสิ เขาเอิ้นหยังล่ะ สิเริ่มผสมพันธุ์นะครับ มันก็เลยเริ่มเริ่มสะสมอาหารเนาะ เป็นปกติของของพืชครับ ซึ่งเราก็ ก็คอยศึกษาครับ เพราะว่าอยากให้พี่น้องศึกษานำกันไปนำนะ เพราะว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่บ่มีหลักสูตรนะครับ ตายตัว มันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม สภาพดิน สภาพอากาศของแต่ละพื้นที่มันสิบ่คือกันครับ ดังนั้นตำราการเกษตรนี่มันมันจะต้องพลิกแพลงครับ ไปตามฤดูกาล ไปตามพื้นที่ ไปตามสภาพอากาศ แล้วก็แต่ละปีในในพื้นที่เดียวกันก็บ่คือกันครับ คือปีนี้มันแล้งแม่นบ่ครับ เราก็ต้องเฮ็ดจั่งใด พิจารณาว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันได้ผลผลิตที่มั่นคงครับ ที่อยู่โต ซึ่งก็เป็น ว่าง่ายครับ เป็นเป็นการทดลองของแต่ละบุคคล แต่ละพื้นที่ แต่ละความเอาใจใส่ของแต่ละเกษตรกรเองนะครับ เพราะว่าของหมู่นี้มันมัน มันเว้าเปรียบเทียบใส่กันเลยบ่ได้ ดังนั้นก็สำหรับผมก็คือต้องเฮ็ดทดลองแบบนี้นะครับ แบบสางใบเนาะ เร่งต้นเร่งยอดนะครับ แล้วก็ใบมันสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการคุมหญ้าครับ ไปในตัวเลยนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็เก็บความชื้นช่วงหน้าแล้งเนาะ ช่วงที่เราตัดช้าแหน่มันก็สามารถเก็บความชื้นได้โดนครับ เพราะว่าใบมันมันคุมดินนะครับ เป็นเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง อีกแง่ความรู้อีกแง่หนึ่งนะครับ ในการเฮ็ดอ้อย ซึ่งความสูงตอนนี้ก็ตีเฉลี่ยสามเมตรขึ้นแล้วครับ ถ้าที่เห็นเนาะ สามเมตรขึ้น อ้อยก็มีลักษณะลำใหญ่ครับ ลำใหญ่ ขอยาว ป้องยาวครับ ให้น้ำ <coughs> ให้อ้อย ให้น้ำตาลได้ดีครับ เพราะว่าป้องมันยาวเนาะ ก็เลยให้ให้ความให้น้ำตาลได้จำนวนมากกว่าป้องสั้นนะครับ แล้วก็ลำใหญ่ เฮาก็สางได้สุดสุดนี้เฮาก็สางได้เมื่อวานเขาเริ่มสางเมื่อวานนี่ ตามตามที่เห็นนี่ครับ เดี๋ยว ก็ได้บ่กี่ร่องครับ เริ่มเฮ็ดมาเรื่อยๆเนาะ ตัวใดล่มเนี่ยตัวใดเอ็นเฮาก็มัดรวมกันครับเห็นบ่ มัดเอาเพราะบ่อยากให้มันล่มนะ คอยมัดไปเรื่อยครับเฮ็ดไปนำมัดไปนำ เพื่อให้มันสู้ บ่ให้มันล่ม เวลาล่มเวลาเรามาเก็บเกี่ยวมันเก็บยากครับคนก็อยาก อยากอยากถ้าว่าไงซะพวกคนรับจ้างนะครับแต่สำหรับเฮาแต่งใบแบบนี้นะครับคนรับจ้างยิ้มเลยครับ เห็นแปลงแบบนี้นะเพราะว่าเวลาเขาเขามาตัดรับจ้างเขาบ่ได้ สางใบหลายนะครับคือตัดต้นตัดปลายตัดต้นตัดปลายเลยนะครับง่ายแล้วก็ได้เร็วครับ สามเฮาก็สามารถ หาคนหาลูกจ้างเฮานี่ง่ายขึ้นครับเพราะว่าอ้อยเฮาเฮ็ด เฮ็ดเฮาให้เขาได้ดีเนาะ แล้วก็บ่ฮ้อนครับเวลาตัด อากาศถ่ายเทสะดวกเนาะลมเข้าถึง ครับ นี่ครับเทคนิคอีกแบบนึงครับ ช่วงนี้ก็ เฮามาเฮายังตอบเฉลี่ยต่อ ไร่บ่ได้ครับเฉลี่ยตันต่อไร่บ่ทันได้เพราะว่าบ่ทันเก็บเกี่ยว เดี๋ยวสิมา ให้เบิ่งการ สร้างใบผมเนาะเฮ็ดจั่งใด เอาเริ่มจากนี้นะครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับแป๊บนึง โอเคนะครับเดี๋ยวเอามีดมาครับแป๊บหนึ่งเด้อ นี่ครับ ขอเกี่ยวเนาะ อาจจะคมแนวก็ระวังเอาครับขอเกี่ยวขอเกี่ยวใบ บ่ต้องไปห่วง ระบบตามครับเราบ่ได้ตัดเฮ็ดพันธุ์เนาะเราเน้นความใหญ่ของลำแล้วก็ ความยาวครับเดี๋ยว เบิ่งวิธีเฮ็ดครับ